ทีมตอง วันนี้พวกแกสองคนน่ะ จัดงานออกมาได้ดีมากเลยนะ และนี่พวกแกสองคน คงจะเหนื่อยมากใช่ไหม พอดีว่าแม่มีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อย และแม่ก็ต้องคุยตอนนี้ด้วยนะ
แม่ครับ วันนี้งานแต่งนะครับแม่ผมดื่มไปเยอะมากตอนนี้หัวผมอะมึนมากเลยแม่แม่พูดอะไรมาผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกอีกอย่างเนี่ย วันนี้เป็นวันแรกของผมกับตองนะครับแม่มาล้างแบบนี้มันดูไม่เหมาะเลยนะแม่
นี่ทีมอย่าเพิ่งแทรกสิฟังแม่พูดให้จบก่อน ส่วนแกน่ะก็นั่งนิ่งๆก็พอ เพราะหลักๆแล้วแม่จะคุยกับตองมากกว่า ขอแค่ตองไม่เมาก็พอ
ตองดื่มไปนิดเดียวค่ะแม่ตองไม่ได้เมาค่ะแม่มีอะไรก็พูดมาได้เลยค่ะ
นี่ตอง ในเมื่อตอนนี้ แกแต่งงานมาอยู่บ้านเราแล้ว งานจัดก็เรียบร้อยแล้วก็แปลว่าแกน่ะเป็นคนของครอบครัวเราแล้ว ไม่ว่าจะด้านกฎหมายหรือว่าด้านศีลธรรม ก็ถือว่าแก เป็นคนในตระกูลเราแล้วเพราะงั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นกฎในบ้านหรือว่าคำสั่งสอนจากตระกูลสู่ตระกูล แกก็ต้องปฏิบัติให้ได้เพราะนี่ถือว่าเป็นธรรมเนียมของบ้านเรา แล้วก็ถือซะว่าทดสอบลูกสะใภ้คนใหม่ไปในตัวด้วย
บ้านพี่ทีมมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอคะ ก่อนแต่งงานตองก็มาบ้านพี่ตั้งหลายครั้งตองไม่เห็นเคยรู้เลยค่ะว่าบ้านพี่มีกฎแบบนี้ด้วย
นี่ตอง ที่แกมาบ้านฉันก่อนหน้านี้ แกเป็นคนนอกไง แกไม่ใช่คนของบ้านเรา เพราะฉะนั้นน่ะฉันจะเอากฎของบ้านฉันไปเล่าให้คนนอกฟังทำไม เอาจริงๆตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยแกควรจะคุกเข่าฟังฉันด้วยซ้ำแต่เผอิญว่าฉันเห็นว่าพวกแกสองคนคงจะเหนื่อยจากการจัดงาน อีกอย่างฉันไม่ใช่คนใจร้ายใจดำขนาดนั้น เอาเป็นว่าพวกแกสองคนน่ะแค่นั่งฟังฉันก็พอ
แม่ครับ แม่อย่าพูดแบบนี้เลยครับ และไอ้กฎที่แม่ว่านั่นน่ะมันก็นานมาแล้วนะครับแม่ยายก็เคยเล่าให้ฟังนี่ครับตอนที่ยายแต่งงานเนี่ยยายต้องทำตามกฎสารพัดเลย แล้วพอแม่แต่งงานเนี่ยยายไม่เคยเอากฎนั้นมาใช้กับแม่เลยนะครับ
แม่รู้ไงว่ากฎสมัยยายมันใช้ไม่ได้ แม่ก็เลยต้องแก้ไขขึ้นมาใหม่ไง เอาเป็นว่าแม่จะพูดสั้นๆคร่าวๆให้พวกแกฟังนะ ส่วนรายละเอียดทุกอย่าง นี่ แม่พิมพ์มาให้แล้ว ตองก็มีหน้าที่จำแล้วก็ฟังให้ขึ้นใจล่ะ กฎข้อที่หนึ่ง ผู้ชายในบ้านเราห้ามเข้าครัวไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวทำกับข้าวล้างจานก็ห้ามทำ ต่อให้อนาคต จะมีหลานชายให้สืบสกุล ก็ต้องห้ามทำเหมือนกัน ส่วนข้อที่สอง ผู้ชายกับผู้ใหญ่ในบ้านหลังนี้ ไม่ต้องทำงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็นซักผ้าถูพื้นล้างจานอะไรพวกนี้พ่อแม่กับตาทีมห้ามทำเด็ดขาด ส่วนข้อที่3ตองห้ามเก็บเงินส่วนตัวไว้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของตองกับตาทีมก็ต้องมาฝากแม่ไว้ รวมแม้กระทั่งค่าสินสอดที่ได้มาวันนี้ก็ต้องฝากไว้กับแม่ ตองเข้าใจใช่ไหม ส่วนตาทีมไม่ต้องทำอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างแม่เก็บไว้หมดละ ส่วนตองอ่ะรบกวนเอาบัตรATMมาฝากไว้ที่แม่ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกรหัสแม่ด้วยนะ ข้อต่อไป ตอนนี้ทีมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว ห้ามฟังตองเด็ดขาด เพราะคำตัดสินสุดท้ายมันอยู่ที่แม่แล้ว ข้อต่อไปวันสำคัญของครอบครัว ห้ามหอบข้าวของกลับไปบ้านพ่อแม่ตัวเอง ข้อที่6ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามโมโห ห้ามไม่เคารพผู้ใหญ่ ข้อที่7ห้ามแต่งตัวโป๊ห้ามกลับบ้านผิดเวลา ประตูรั้วบ้านเราจะปิดตอน 3 ทุ่มครึ่ง ส่วนข้อที่8ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ธรรมเนียม หรือว่าวันเทศกาลสำคัญอะไร แกก็ต้องกราบขอพรฉัน แล้วก็ต้องกล่าวคำทักทายสวัสดีเช้าเย็น เจอหน้าผู้ใหญ่ ห้ามนิ่ง แล้วก็ห้ามออกจากบ้านโดยไม่บอก ส่วนข้อที่9ข้อสุดท้าย ห้ามส่งเงินหรือว่าข้าวของตัวเอง กลับไปให้พ่อแม่แก แล้วก็ห้ามให้พ่อแม่แก มาอยู่ที่บ้านฉันนานๆ เอาเป็นว่ากฎก็ประมาณนี้แหละตอง หวังว่าแกน่ะคงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัตินะ ในฐานะที่แกเป็นลูกสะใภ้บ้านฉันละ แกก็ต้องรักษาชื่อเสียงของตระกูลเรา แล้วก็ห้ามนำเรื่องภายในบ้านเราครอบครัวเรา ออกไปเล่าคนอื่นฟัง หวังว่าแกคงจะทำได้นะ
แม่คะ ตองว่าแม่พูดมาตามตรงเลยดีกว่าค่ะว่าไอ้กฎพวกนี้ที่แม่ตั้งขึ้นมาเนี่ย แม่ตั้งขึ้นมาเพื่อบีบบังคับตองคนเดียวใช่ไหมคะ ไอ้กฎตั้งเกือบ10 ข้อเนี่ย ทำไมคะต้องเป็นตองที่เป็นคนทำอยู่คนเดียว บ้านแม่ไม่เห็นมีใครต้องทำเลยสักคน แถมตองต้องเอาเงินของตองไปให้แม่เก็บอีกเหรอคะ แล้วทุกๆอย่างตองก็ต้องคอยเชื่อฟังแม่จะพูดอะไรก็ไม่ได้ แม้แต่พ่อแม่ตัวเองตองก็ยังไปดูแลพวกท่านไม่ได้เหรอคะ พี่ทีม สรุปแล้วตองแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้หรือแต่งงานเข้ามาเพื่อถูกรังแกจากคนในบ้านพี่อะ แม่คะถ้าเกิดว่าแม่ไม่ได้พอใจที่จะให้ตองแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยแม่บอกกันตามตรงก็ได้ค่ะ ตองออกไปก็ได้ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็เพิ่งจะแต่งงานวันนี้วันแรก เลิกกันไปตอนเนี้ยมันก็คงยังไม่สายหรอกค่ะ
แม่ครับ ที่ตองพูดก็ถูกต้องนะครับ การที่แม่ทำแบบนี้มันเกินไปมากเลยนะครับแม่ ผมกับตองแต่งงานกันเนี่ยเพื่อที่เราสองคนจะได้ใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่ใช่ว่าให้ตองเนี่ยมาเป็นคนใช้และก็ทำตามกฎในบ้านแม่นะครับ ถ้าแม่ยังไม่ให้เกียรติตองอยู่แบบนี้ เราสองคนเนี่ยจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกครับแม่
ทีม แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ แกกำลังจะบอกว่าแกจะก่อเรื่องงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เพิ่งจะแต่งงานเข้ามาในบ้าน ยังไม่ได้เป็นคนของในบ้านเต็มตัวเลย ก็กล้ามาท้าทายอำนาจของฉัน กล้าท้าทายกฎแล้วเหรอ ในเมื่อแกเลือกแต่งงานมาอยู่บ้านฉันแล้วเนาะ แกก็ต้องทำตามกฎของบ้านฉันสิ
ก็ความคิดแม่มันโบราณเกินครับ คนในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาแม่ผัวลูกสะใภ้ทุกคนต้องเข้าใจแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันสิครับไม่ใช่มากดขี่กันแบบนี้ และถ้าแม่คิดว่าการที่ตองแต่งงานเข้ามา แล้วแม่กับพ่อจะกดดันตองยังไงก็ได้โดยที่ไม่มีใครปกป้องเนี่ยแม่คิดผิดแล้วครับ แล้วถ้าแม่ยังยืนการจะทำแบบนี้ ผมกับตอง ก็จะย้ายออกตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลย ตองไม่ต้องเสียใจนะ เราแต่งงานกันแล้ว ตองเป็นภรรยาของพี่แล้ว พี่จะไม่ยอมให้ตองเนี่ยต้องมาทนอะไรกับเรื่องพวกนี้ เราสองคน จะออกไปใช้ชีวิตตามแผนที่เราวางไว้นะ
ดี ถ้าแกพูดแบบเนี้ยพวกแกสองคนก็ออกไปได้เลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดไม่มีบ้านให้พวกแกซุกหัวนอนแล้วก็ พวกแกจะลงเอยกันที่ไหน
พี่ทีม ยังไงตองก็ต้องขอบคุณพี่นะคะ ที่อย่างน้อยๆพี่ก็ทำให้รู้ ว่ายังมีพี่ที่ยืนอยู่ข้างตอง
ตอง เราแต่งงานกันนะ เราไม่ได้ต้องการให้ใครมากำหนดชีวิตเรานะ เราออกไปสร้างบ้านด้วยกันนะ ถึงบ้านเราจะไม่ใหญ่แต่เราจะมีกันและกันนะ
แค่นั้นตองก็พอใจแล้วค่ะ
ผมไปก่อนนะครับแม่
ไม่นะทีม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  แม่แค่อยากให้ลูกอยู่ในกรอบที่แม่วางไว้แค่นั้นน่ะทำไมทุกอย่างต้องพังแบบนี้ทีมทีมลูก
ตอง ค่อยๆเดินสิเดี๋ยวก็ล้มหรอกลูกเราอยู่ในท้องนะตอง
โอ้ยพี่ทีมตองก็แค่เดินนิดหน่อยเอง พี่ก็เวอร์เกินไปอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยพยุงดีกว่าลูกจะได้ปลอดภัยด้วย มา
ค่ะ
ค่อยๆเดินนะ มาค่อยๆเดินนะ <laughs>
ทีมลูกแม่ ตอนนี้ลูกของแม่จะเป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม
พี่ทีม นี่ของอะไรใครเต็มไปหมดเลยคะ
มีจดหมายอะไรด้วยเนี่ย
แม่อาจจะพูดแรงไป ทำร้ายลูกกับตองไปมาก แต่ยังไงแม่ก็เป็นแม่ และตอนนี้ แม่กำลังจะได้เป็นยาย ถ้าหนูตองยังไม่ให้อภัย แม่เข้าใจนะลูก แต่แม่แค่อยากขอโอกาสดูแลหลาน แม่ขอเริ่มใหม่นะ จากแค่กฎของบ้านเป็นความรักของครอบครัว จากแม่ฟ้า
ตองไม่รู้เลยอะค่ะ ว่าแม่เขาจะเริ่มใหม่อย่างที่แม่เขาพูดได้จริงไหม
ตองยังไม่ต้องให้อภัยแม่ก็ได้นะ
ตองกลัวค่ะ ตองกลัวว่าตองจะเจ็บเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนที่อยู่หน้าจอคิดว่าไงกันบ้างครับ คิดว่าแม่ฟ้าเนี่ยสำนึกจริงๆหรือเปล่า ถ้าคิดยังไงเนี่ยผมฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมกับตองจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
การเป็นครอบครัวไม่ได้แปลว่าไม่เคยผิดพลาด แต่หมายถึงกล้าที่จะเรียนรู้และให้อภัยกัน แม้จะเริ่มต้นใหม่ในวันที่เรามีอีกหนึ่งชีวิตรออยู่ข้างหน้า